โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้มาแนะนำเป็นแอป EZ Money นะผม สำหรับเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับผมเพิ่งเปิดตัวมา เพิ่งมาเปิดแบบถอนเงินได้ใหม่นะผมนี่นะผมก็ลองถอนไปประมาณ 3 ครั้งแล้วนะครับผมก็ นี่นะมันก็จ่ายมานะผมเป็น เมื่อวานผมถอนไปวันที่ 18 เนาะวันนี้วันที่ 19 ก็ได้มานะผมเข้ามายอดเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ ใครสนใจนะครับผมลิงก์ของเจ้าแอปพลิเคชันนี้มีใต้คลิปของผมเลยนะครับผมนี่นะถ้าเชิญของผมก็ 226102 นะครับผมใครลองก็ไปใส่กันได้นะครับผม นี่เลยครับผมวิธีการเล่นก็คือ เพื่อนๆโหลดแอปมาแล้วก็เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับผมก็ มาใส่ภารกิจประจำวันตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่นะ นี่เลยนะครับผมมันจะมีให้เรารับนี่นะครับผมเป็นวันๆไปเรื่อยๆนะครับผมนี่300 400 500นะครับผมสำหรับการถอนของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมก็มาตรงนี้เลยข้างล่างนี้เลยนะครับผม นี่นะผมสำหรับบัตรธนาคารก็ยังไม่มีเหมือนเช่นเคยนะครับผมมีแต่ True Money Wallet นะครับผมนี่ True Money Wallet ก็มีถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 50 บาทนะครับผม 100 บาท 150 บาทนะครับผมมีอยู่ 3 รายการนี้นะครับผม โอเค สำหรับ ใครคนไหนที่สนใจนะผมวิธีการเล่นก็คือ เข้าไปในนี้หนึ่งอันนะผมสำหรับภารกิจที่เราอยากทำนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะผมลงทะเบียนนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผม สำหรับผู้ใช้ครั้งแรกเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมเข้ามาก็เด้งมาหน้า Play Store นะครับผมแล้วเราก็กดติดตั้งไปได้เลยนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็โหลดเสร็จแล้วนะแล้วก็เราก็ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะผมมันจะขึ้นแบบนี้นะผมให้เราไปลงทะเบียนนะครับผมเราก็กดลงทะเบียนเลยนะครับผม โอเคกดลงทะเบียนนะครับผม นี่เลยกดเข้าไปนะครับผมเป็นอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น ท็อปออนไลน์นะครับผมใครอยากลองเล่นแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ลิ้งก์ดาวน์โหลดมีใต้โปรไฟล์เลยเอ้ยใต้ลิงก์เลยนะครับผม เราแคปพอเราแคปแล้วนะครับเราก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับผมแค่นี้นะครับผมข้อเสนอคุณจะได้รับรางวัลจากการอนุมัตินะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมโอเคใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดมีใต้คลิปของผมเลยเนี่ยครับผมก็เข้ามาเลยทันทีนะครับผม โอเคก็ฝากรหัสเชิญกันด้วยนะครับ226102นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ